มันคือเรื่องคำแต่ว่ามันจะไม่ใช่คำ มันจะไม่ใช่คำที่เหมือนกับต้นฉบับหมายถึงว่า คือที่แคปตันเขาร้องแบบนี้เขาเซตมาแล้ว
อืม
ต้องแกะแบบแคปตันใช่ไหมมันคือเขาเซตมาแล้วว่าแบบนี้
อืม อืม อืม
เครื่องก็แบบนี้เขาจะร้องแบบนี้เขารู้ตัวเองว่าจะทำยังไงเอาคนเล่นเลือกใครมาเล่น
อืม อืม
แม้กระทั่งเลือกใครมาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีการวางแผนเรียบร้อยแล้ว
มันเขารู้อยู่แล้วมันมีการวางแผน <coughs> รู้เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้พอเวลาเราเล่นเนี่ย เราไม่ได้เล่นแบบเขา
อ่า
คำว่าเล่นแบบเขาหมายถึงว่าเราไม่ได้ไปเล่นโชว์ในแบบที่
เขาทำอ่ะใช่ไหม
คนรู้จัก รู้อยู่แล้วแพลตฟอร์ม pattern ของแคปตันเป็นยังไง
อ่า
acoustic sound จะเป็นแบบนี้หรืออะไรเงี้ย <coughs> ฉะนั้นเราไปเนี่ยเราหลากหลายกว่าเขา คือการที่เรา
อืม
เอาของเขามาแล้วก็มา repeat ซ้ำบนเวทีทุกครั้งเนี่ย
หมด อืม
มันจะไม่ค่อย work เนื้อเพราะสถานการณ์มันไม่ใช่
อืม แต่บางวันมันอาจจะได้เพราะว่ามันให้
ใช่ถูกต้องบางวันอาจจะได้มันเพราะมันให้ แต่โอเคมันอาจจะดีตรงที่ว่าอย่างน้อยๆมันก็เรียบร้อย
อ่า
ถ้าเรามองว่ามันเรียบร้อยแต่ว่ามันจะไม่มีทางว้าว
อ่า อ่า
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนละ ว่าคนว่า เราเนี่ยเป็นคนแบบไหนเป็นคนชอบรูปแบบ
อืม อืมอืม
แล้วก็เหมือนซะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบรูปแบบเราก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นมันคือเราเวลาเรา perform มันต้องมั่นใจ
อืมอืมอืม
ทีนี้พอความมั่นใจปุ๊บเนี่ยเรามั่นใจแบบไหนถ้าอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในแบบที่เพราะว่ามั่นใจเพราะว่ากูรู้ว่าถ้ากูร้องผิดอ่ะถ้ากูจำเนื้อไม่ได้แล้วกูจะมั่วยังไงให้มันไปต่อได้
ให้มันดูดีเออให้มันดูดีไง
แล้วเผื่ออาจจะดีกว่าต้นฉบับด้วยเพราะสถานการณ์นั้นมัน matching กับสถานการณ์พอดีนึกออกไหม
อืมอืม
มันเลยดีกว่าต้นฉบับ ดีกว่าร้องแบบต้นฉบับ
อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย ทีนี้ สมมติว่าถ้าเราพูดถึงถ้าเราดูเนื้อร้องเนี่ย แล้วพูดถึงเนื้อร้องเนี่ย once สมมติว่าเราร้อง once I lived the life of a millionaire millionaire เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตอะ once I เนี่ยถ้าเกิดว่าเราคือเหมือนที่พี่บอกเราอะก็คือ
อืม
เสียงมันมาจาก ตรงไหนบ้างใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมมันมาจากตรงนี้ มาจากตรงนี้มาจากตรงคอมาจากอก
อืมอืม
มาจาก body
อืม
body ก็คือประมาณช่วงหลังช่วงแบบแขนช่วงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะคนละแบบอย่างเช่นถ้าเกิดว่า
อ่า
once เนี่ย มันจะต้องออกตรงไหน one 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 เห็นไหมมันคนละแบบเห็นไหม
อ่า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 
สมมติถ้าเกิดสมมติถ้าพี่ออกจาก
คอ
ร้องจากคอเนี่ยพี่จะร้อง Once I live the life of a millionaire spend all my money didn't have any care อยู่แค่นี้
อ่า
นี่คือสิ่งเดียวสิ่งที่เกียร์ลองเป็นอยู่
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะผม
เพราะเขาเกียร์ออกจากที่เดียวตลอดเวลา
อ่า
พอออกจากที่เดียวตลอดเวลามันเหมือนกับมันเหมือนเรา
มันก็โทนเดียวมัน
มันเหมือนเราดีดที่เดียวตลอด
อ่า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 
ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วมือซ้ายก็วิ่งไป มันเลยกลายเป็นว่า ไอ้ตรงไหนที่มันเหมาะกับมันเนี่ยก็โอเคไป
โอเค
แต่ตรงไหนที่มันไม่เหมาะมันก็
ก็แม่งเลย
ดาวมันก็แหม่มถูก
ถ้าอย่างเงี้ยผมถามหน่อยแต่พี่ก็ร้องมีบางช่วงที่ร้องในคอด้วยเหมือนกันถูกป่ะ
มีมันต้องมี
มีอยู่แล้วถูกป่ะเพราะมันก็เหมือนมันก็เหมือนเล่นกีตาร์ให้เราเล่นแบบ
ใช่ใช่ถูกเรื่องถูกต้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 อง
ข้างหน้าข้างหลัง อ่า อ๋อ
แต่มันจะสำคัญกว่ากีตาร์ด้วยเพราะว่ามันเป็น
มันชัดกว่าป่ะมัน
ลายโซโล่อะอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นลายโซโล่และลาย lead
คืออ่าเอออ่าอ่า
มันคือหนึ่งในการ ลีลาว่าเราจะเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยการคลานไปหรือจะตีลังกาหรืออะไรเงี้ย
อ่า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 
ฉะนั้นลีลามันสำคัญ
อ๋อ
สมมติว่าถ้าเกิดเรามองเนี่ย one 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 side เนี่ยนะพอซ้ายปุ๊บพี่ก็ต้องอย่างนี้นิดนึงเพราะพี่ต้องการให้มันออกจากตัวนิดนึง
อ่า
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่แบบถ้าพี่ลอง one side ถ้าพี่ไม่ขยับเลยนะ one side little life เนี่ยมันดูเท่าเห็นไหมล่ะ
อ่า
one side little life of a millionaire
อืม
เนี่ย
อืมอืมอืม
มันถามว่ามันก็ดูแปลกๆมันคือมันไม่ฮิตอ่ะมันไม่ฮิตคำมันก็ไปเรื่อยๆมันก็เลี้ยวไปตามแบบเบอร์เบอร์เบอร์เหมือนที่พี่เกียร์ลองเป็นอยู่แต่ถ้าเกิดพี่เปลี่ยนมา
อ่า อ่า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 
one side little life of a millionaire
อืม
เห็นไหมพอเนี้ยปุ๊บนี่พี่ก็เอียงมากขึ้นให้มันรีด จากที่แบบที่มันคอใช่ไหมแล้วก็รีดให้มันมาอยู่ที่ body ใน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งถ้าเราไม่เก่งนี่พี่เก่งเพราะว่ามันเทออกจาก
อืม อ่า
body ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิด millionaire เนี่ยแนมันเบี้ยวแนมันไม่เบี้ยวพอมันอ่อนอะ
อ่า อ่าอ่า
millionaire millionaire ไม่ได้มันต้อง millionaire
อืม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 
เห็นไหมถ้ามันเราไม่ขยับเลยหรือว่าเราไม่รู้ว่ามันวิ่งไปทางไหนแล้วเราแบบ
มัน อ่าอ่า นี่ไงอัน
ผลักมันออกไปตรงนั้นน่ะ มันก็จะฟังมันแบบ ฟังมันเหมือนคำแบบ
มันจะอยู่แค่ตรงนี้ผมรู้สึกมันจะอยู่แค่
ใช่มันอยู่แค่นี้
เออมันจะอยู่แค่แบบ
ไอ้ตรงนี้ไปไม่ถึงไอ้ตรงนี้โอเคได้ก็โอเคไปเหมือน random มาว่ากูอยู่ของกูอย่างเงี้ยคำไหนโอเคกูก็โอเคคำไหนไม่โอเคก็แล้วแต่ดวง
นะถ้า เออ เออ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 อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อันนี้ออกว่า อะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยฉะนั้นคือการผลักคือมันคมไอ้คำว่าคมมันคือตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าเราออก line melody line นี้หรือคำเนี้ยมันต้องย้าย position อะย้าย position ร้องอะ
อืมอืม เหมือนเปลี่ยนช่องร้องเนี่ย
ใช่
เปลี่ยนช่องร้อง
ใช่ฉะนั้นมันต้องถ้าจะร้องได้มันต้องตื่นมีความตื่นตัว
อืมอืมตื่น
สูงในการตื่นตัวสูงคำว่าตื่นตัวสูงมันก็ว่าต้องแบบพร้อมที่แบบ
อ่าพอขยับอะใช่ไหม
อะไรเงี้ย พร้อมขยับพร้อมอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องถ้าเกิดว่าร้องแบบขี้เกียจอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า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 
ฉะนั้นการร้องเพลงเนี่ย คือหลายๆคนน่ะมันอาจจะมองว่าร้องคาราโอเกะผ่อนคลายแต่นักร้อง
อ่าอ่าแต่ถ้ามันจริง
ไม่ผ่อนคลายอ่ะเพราะมันต้องแบบสถานการณ์แล้วก็คำไหนเปลี่ยนก็ต้องเบี้ยวไปตามรีบไปตามอะไรเงี้ย
ๆอืม อืม
Spend all my money ให้เราออก money ให้มันแบบให้มันคมอะ my money ถ้าเกิด my money my money ไม่ได้
ใช่ใช่จริงอ่ะเพราะถ้าเกิดเปิดแคปตันดูอะเพราะผมมาดูเพราะผมมาชอบดูแบบลักษณะท่าทางเขาแบบเออเลยเลยไม่เหนื่อย้
เย มันต้องเป็นใช่
เออ อย่างเงี้ย
แต่เขาเต้นก็จะขยับไม่เยอะมากเพราะว่าเขาเป็นทรง
อ่าใช่แต่ใช่เขาขยับไม่เยอะ อ่ามันเป็นแบบของเขาอะนะใช่ไหม
แต่ว่าที่หมายถึงว่าที่กำลังจะบอกก็คือ เราก็
อืม
จริงๆอ่ะเราไม่ต้องสนใจเลยด้วยซ้ำว่าต้นฉบับเนี่ยมันร้องแบบไหนเป๊ะๆนะ
อ่า มันจะแบบไหนอ่า อ่าอ่า อืม
มันเพราะว่า melody line มันอยู่ในร่องในรอยของ melody line อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมเราจะร้องว่า Once I live the life of a millionaire มันก็คือมันก็อยู่ในร่องนี้กัน Spend all my money didn't have any care
อืม
took all my friends out for my good time มันก็คือมันก็อยู่ในร่อง
อืม อ่ามันอยู่ในร่องเมโลดี้แล้ว
อยู่ในร่องลายอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ฉะนั้นเราจะไปทางไหนก็มาให้มันขึ้นอยู่กับ body ที่เราขยับ แล้วมันจะคม
เองเลย
คืองี้ถ้าสมมุติว่าเราเอาลายเมโลดี้เดิม One side is the life of the mirror คือคลิกอย่างงี้คลิก wave ที่เรานี้
อ่า อ่าอ่า
เราต้องจำ
อ่า
นี่คือข้อเสียพอเราจำปุ๊บ นึกออกปะ common sense ของมนุษย์เราจะหายทันที
หายไป อืม
เนี่ยแหละมันเลยต้อง improvise คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ต้อง improvise ก็ได้เว้ยแต่ว่า improvise มักจะดีกว่าเสมอ
เพราะมันผมว่ามันแต่ผมว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบ improvise เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องคิดเดีย
ก็ดูนักร้องเก่งๆอ่ะมันด้นหมดแหละเวลามันดู
<chuckles>
perform เห็นนะมันได้เหมือนมันดูเพราะกว่าต้นฉบับอ่ะทำไมดูเพราะกว่า
อ่า
ก็เพราะว่ามันโหมันแบบมันสร้างลายใหม่ขึ้นมามันมีเซอร์ไพรส์ในการนั้นในนั้นอะไรเงี้ย
อืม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 
นะมันคือตรงนั้นน่ะ
แต่ผมด้นแล้วไม่ดี <laughs> ไม่ไม่เนี่ยเออ
ก็เพราะตรงนี้ไงก็เพราะตรงนี้ไงก็คือมันต้องผลักไปผลักมา
เออ อ่าอ่ามันต้องผลัก
โอเคเราอาจจะไม่ต้องด้นขนาดแบบอุ้ย
เออเออแบบ
คือ การด้นอ่ะเราไม่ได้หมายความว่าเราจะพยายามหนีให้ได้นี่ก็ไม่ใช่นะเว้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าจะด้นแล้วมึงพยายามหนีอะไรเดิมจนมึงแบบ
มันแปลกไปเลยก็ไม่ใช่หรอวะ
คือจนมึงต้องไปเครียดอีกอ่ะโดยการที่
อ่า
common sense มนุษย์มึงหายไปเพราะว่ามึงพยายามจะหนีมันอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันก็ไม่ได้อีก
ก็มันก็แค่ร้องให้เป็นธรรมชาติอะเออ
ถ้าร้องแบบเดิมแล้วมันโอเคก็โอเคก็ร้องแบบเดิมไป
อ่า
แต่แค่ว่า นั่นแหละมันต้องแบบไปอ่ะ
น่า
ลองเลยนะ
ดูก่อนนะ
ลองช้าลองมา slow อ่ะ
Once I live a life of a minute.
เกือบละเกือบละ เอาใหม่นะทีนี้วันทะเลาะร้องลายนี้นะว่า <coughs> one side ไอ้ตรงซ้ายเนี่ยให้มันบิดตัวอยู่ลองมันตะเกีย one side แล้วก็บิดตัวไป
เออ One side, one side, one side, live a life of a minute.
เดี๋ยว
Me
มัน
me
คือตอนเนี้ยบิดตัวแต่ว่าช่องล้อมอันเดิม
อ่ะ
อ่า
เออ
One side
one side one side side อย่างเงี้ย
อ่ะเอางี้ once กับ side เนี่ยร้องคนละแบบเลย
one side อย่างงี้ป่ะครับ
one กับ I เนี่ยร้องคนละแบบน้องเนี่ย
one side one
อันเดียวอันนี้เดียวให้มันฉีกเลย one side one side
one side อย่างเงี้ยเหรอเออ
ให้เอาฝึกให้ลองให้มันแบบต่างหน่อย one side
อ่ะ one side
อันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันเหรอ
one กับ side มันแหลมเหมือนกันเลยอ่ะ
one one side
อันเดิมอันนี้อันเดิม
เอ๊ะเหมือนเหรอจริงเหรอ
อ่ะก็ฟังไม่ออกเหรอ
one แบบมัน one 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 side
อันเดิม
มันเหมือนเดิมเหรอ
อันนี้ทำเสียงแบบการ์ตูนอย่างนี้แหละ one side
one side
อันนี้อันเดิมดิเอาสมมติอ่ะ
นี่เหมือนเดิม
one เนี่ยตัวโกงกับไอเนี่ยตัว
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
นางเอกอ่ะ ตัวโกงกับนางเอก
one side
ไม่
เอ้ยไม่ถือว่ามัน
เกือบแล้ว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 
จริงเหรอ one side อย่างเงี้ยเหรอ
นี่เดี๋ยวให้ตัวขอตัวโกงเข้มกว่านี้หน่อย
one side
ตัวโกงแบบดุกว่านี้แบบแว่นดำเลย
one side
ไม่เหมือนอันนี้ไม่อันนี้อันเดียวกันมันไม่ต่าง
ไม่เหมือนเหรอ จริงเหรอเหรอ
ลองช้าๆก็ได้อ่ะ
one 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 side
อันนั้นเดิมมันต้องแบบว่ามันต้องอย่างนี้ one side
เออใช่ใช่สุดเดิมอะ one side อ่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
one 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 side
เกือบแล้ว
one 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 side
อ่า
อันนี้มัน one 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 side one side side side
เกือบละเกือบละ
one side
ได้จริงๆได้แล้วนะแต่แค่ว่าไอ้ one กับ side เนี่ยมันดู character ไม่ค่อยต่างมากมันเหมือนกับว่า
มันไม่ฉีกอ่ะมันไม่ฉีก
มันเหมือนตัวโกงกับโกงน้อยอ่ะ
อ่ากง
เหมือนโกงมากโกงน้อย
one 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 side one side one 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 side อย่างงี้ปะ
เกือบละเกือบละ
one one side one ไม่เมื่อกี้ไม่อันนี้เมื่อกี้ไม่ต่างเลย one side side one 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 side อันนี้ว่าไม่ต่าง
ได้ไม่ได้ได้
แต่เริ่มฟังออกอะ
one side เหมือนที่พี่ร้องอ่ะ one side อย่างเงี้ยมันจะต่างกัน
one side one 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 side
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เพราะมันคือเพลงเดียวกันอยู่ไงมันคือเรารู้ตัวอย่างตัวละครเนี่ยมันจะต้องต่างกัน
one side อ่ะ
แบบเยอะๆแต่แค่ว่าเพื่อบอกเพื่อว่าให้หัดให้ลองทำดูเออ
อ่ะ ให้เห็นภาพอ่า one one side
น่ะอย่างเงี้ยได้
one one side ไอ้เมื่อกี้รู้สึกได้นะ
อืม
one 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 side ไอ้ one side live the lives of a man of a man One side, one side, live a life of a minute เอ้ยมัน เหมือนจะจับได้หนึ่งไงตรงคำว่า once กับซา
จริงๆดีขึ้นนะตรงนี้เนี่ย มันฟังแล้วมันมีหลากหลายมันจะฟังแล้วมันเพลินขึ้น
มัน มี curve อะผมรู้สึกว่ามัน
ใช่ถูกต้อง curve มันชัด
one one เฮ้ยตัวใช่ตรงเนี้ยผมใช่ผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนที่ผมไปร้องแล้วผมมานั่งอัดตัวเองแล้วฟังฮะสิ่งที่ผมขาดน่าจะตรงนี้ก็รู้สึกว่าผมร้องมันแข็งมันแบบคือ
อืมอืม มันเป็นโทนเดียวอ่ะมันแบบมันเป็นอันเดียวแบบเดียวตลอด
มัน จะใส่อย่างเดียวเลยมันจะใส่แบบอักอักอักแต่มันไม่มีแบบให้เขาเรียกว่าเหมือนที่พี่บอกเขาเรียกว่าเบลอหรือว่าเบลอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
drop ลงเพื่อให้อันนึงมันโดดขึ้นมาใช่
ใช่ใช่ใช่ถูก
One side one side one side side
เหมือนคำว่า one side เนี่ยเราอยากให้
one
one กับ one หรือ I เนี่ยมันเด่นเด่นเหมือนกัน อย่างถ้าเกิดเราต้องการให้ I เด่นผมก็ต้องเป็น one side เห็นไหม one จะเบาหรือถ้าเกิดเราต้องการ
อ๋ออ๋อ one
one แล้ว I เบาก็จะเป็น one side นะมันขึ้นอยู่กันเนี่ยมันเราต้องการให้
อ้าว
one หรือ I เด่น
อ๋อ
คำนั้นต้องอาจจะต้องแบบ วืบลงมาหน่อย
One side, one side, live a life.
one เบานิดนึง
One side, one one อ๋อมันจะแบบมันเหมือน
เออ มันจะตูต่างมันจะคมมันจะกระโดด
one side, one side, one มันจะเป็นวุ้นเลยปะมันไม่ใช่ one แล้วมัน one one
วนแล้ว แต่ได้หมดเอาเหอะออกไปเลยเพราะนี่
one one side live a life
แต่ว่าเนี่ยโทนมันโทนเดิม
อ่า
อ่าเป็นโทนเดิมแล้ว
one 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 side ไม่ได้ยังโทนเดิม
มันต้องเปลี่ยน one side ให้มันแบบให้มันเปลี่ยนเฉดออกไป
อ๋อ one side one side อย่างแบบอันนี้แบบอ่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่ามันมากไปมันกระโดดไป
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ One side one one side one side อ๋อมันคือ
อันโทนมันเดียวกันติดกัน
มันใช่ อ๋อ มันไม่ใช่แบบขอแบบสุดๆก่อนนะแบบเปลี่ยนสุดอะ
อืม
one side อย่างเงี้ยอันนี้คือฉีกเลยฉีกฉีกเกินด้วยแล้วแบบแปลกๆด้วยใช่ไหม เมื่อกี้ one side one one side อย่างเงี้ยอันนี้คือฉีกฉีกแบบน่าเกลียดนะ
ใช่ใช่ฉีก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 แล้ว อ่าใช่ใช่
ถ้าแบบให้มันทรงดีๆหน่อย
one side อ่า
One side, one side, live a life of a minute.
อ่าเนี่ย ได้เนี่ยได้ แล้วเนี่ยเหมือนกันนะ one side little life สมมติว่า คืออย่างประโยคที่เราตั้งเนี่ยเราจะเน้น
อืม
I ใช่ไหม ฉะนั้นone อ่ะสมมติถ้าพี่จะ improvise ท่อนเนี้ย one บางเราจะเน้น I ใช่ไหม
อืม
live the life life กับ life กับ I เนี่ยคืออันเดียวกันฉะนั้น
อืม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 
I กับ life เนี่ยต้องเป็นช่องเดียวกันช่องร้องเดียวกัน
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ต้องเป็น one side little life
One side one เอ้ยผมไม่นึกว่าพี่ one side อันนี้คือเปลี่ยนช่อง one side อันนี้คือเปลี่ยน
ใช่ อืม
one side one side live the life นี่คือช่องไอ้ยัง
อ่าอ่า
ไอ้ซ้ายกับ life อะไรเหมือนกัน
อ่าแต่ว่า leave the เนี่ยมันอยู่กับ one ไงฉะนั้น leave the ต้องบางเท่า one ก็คือต้องเป็น
live
one side little life เห็นไหมมันต้องแบบคือบางบาง
what
คืออย่าไปออกแบบ leave the อะไรเงี้ยให้มัน
อ่า อ่า one side one side one side live the life
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
one เอ้ยผมแม่งเข้าใจเลยครับว่าเออมันคือเปลี่ยนเออมันคือเปลี่ยนเฉดเลยเออ
ทีนี้พอมันมีคู่กันเสร็จปุ๊บ millionaire จะต้องเป็นตัวตัดเลี่ยน
ไม่เลยไม่ตัดเลี่ยนยังไงพี่ตัดเลี่ยนแบบ
ก็คือต้องเบี้ยวอ่ะก็ one side to the life ถ้าเกิดมัน millionaire เราไม่ตัดเลี่ยนนะ one side to the life of a millionaire เนี่ยนะ
อ่ามันจะดู
นี่มันแม่งแบบเลี่ยนหมดเลย
เออ
ถ้าเกิดเลี่ยนก็คือ one side to the life of a millionaire
ไม่เลย
พี่อันนี้พี่ใส่เองนะหรือ one side to the life of a millionaire
เข้าใจ อ่า
อะไรเงี้ยฮะ
มันเหมือน
มีการเบรกมีการแบบหยอดอ่ะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอ spend all my money ปุ๊บเนี่ยเราจะตาม
เหมือนเดิมไหมแบบ
million เราจะตามมันไหน เราจะตาม one I one side หรือเราจะตาม millionaire อ่ะสมมติว่าถ้าพี่ลอง one side live the life of a millionaire spend all my money อ่ะพี่ตาม I
อืม
one side มันเดียวกัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ถ้าพี่ตาม millionaire millionaire spend all my money
อ่า
อ่ะแล้วพี่จะ อ่ะพอพี่จะเป็น spend all my money
อืม อืม
just didn't have any care เนี่ยพี่จะให้พอพี่ spend all my money เนี่ยพี่ตาม
อืมอืม
millionaire
อืม
แล้วพี่จะให้ I just didn't care เนี่ย ไปที่ one side
อ่าก็สลับกันใช่ไหม
หรือ จะบิดไปอีก
อ่าเข้าใจ
อ่ะสมมติพี่แบบ millionaire spend all my money didn't have any care อันนี้คือกลับมา one side
ก็ เหมือนก็คือ repeat ข้างบนอีกรอบนึงใช่ไหมอ่า
ใช่ถูกต้องอ่ะถ้าเกิดเราไม่กลับ millionaire spend all my money just didn't have any care
อ่าก็คืออันใหม่สร้างใหม่ไปเลย
เปลี่ยนไปอีก เปลี่ยนไปอีกอ่ะ care ปุ๊บอ่ะ took all my friend บรรทัดต่อไปเราจะตาม care ไหม นี่นี่
อ่า
care ถ้าจะตาม took all my friends out for my แต่เนี้ยมันต้องกลับ มันตรงเนี้ยพอเปลี่ยนมามันก็ต้องเป็น
อ่า
for my good time เนี่ยมันก็จะเพราะว่ามันเบี้ยวมาตลอดอย่างเงี้ย
อ่า
มันคือการแต่ง เนี่ยฮะมันแต่งแล้วมันก็เล่นกับอารมณ์
อ่ามันแต่งตบตบตบไปเรื่อยๆมัน
เซอร์ไพรส์แล้วก็เล่นกับอารมณ์
อ่าเฮ้ยพี่ผมถามมาดิไอเมื่อกี้ไอ one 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 side one side นี่คืออันนี้คือได้ฉีกอะเริ่มเอ้ยยังไม่
ไม่ค่อยฉีกสายอันตะกี้ไม่ค่อยฉีก
เออเมื่อกี้ไม่ใช่ฉีก
one side
one side one side one one
อันเนี้ย นั่นแค่กะเริ่มออกฉีกแล้ว
one one side อันนี้ one side
one side
one side one side ถ้าผมถามไอ้พวกเนี้ยมันคือเรื่องช่องเสียงด้วยปะใช่ไหมมันคือช่องเสียงด้วย
มันคือช่องเสียงนั่นแหละ คือพอเราออกซ้ายไอ้เนี่ยมันผลักขึ้นมันผลักขึ้นตรงนี้มากขึ้น
อ่ะ
ตอนแรกวันในตรงนี้ที่เราทำนะ
อ่าแต่ความจริงอะเราไม่ต้องไปซีเรียสใช่ไหมว่าเสียงมันต้องแบบไม่ขึ้นจมูกอะคือความจริงมันคือการเลือกมันคือการเลือกใช้ถูกไหม
มันทำได้หมด ถูกต้อง มันทำได้หมด
อ๋อ
ถูกต้อง มันก็เลือกใช้
แต่ก่อนหน้านี้ที่ผมมีปัญหาคือผมมาขึ้นจมูกเดียวด้วยถูกป่ะแล้วตอนนี้คือลงอย่างเดียวแบบพยายามอ๋อแต่ตอน
ขึ้นเยอะถูกขึ้นตลอด ใช่ใช่ถูกก็เป็น
อ่าตอนนี้ก็คือเหมือนต้องแบบต้อง
คออย่างเดียวใช่
match กันใช่ไหมต้องแบบ
คือต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเปลี่ยนได้เลือกใช้เลือกใช้ดีกว่าใช้ว่าเลือกใช้
อ่า one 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 side
เนี่ยไม่ต่างให้มันต่างตรงนี้ให้มันต่าง
ไม่ใช่เหรอ one อ๋อมันต้องฉีกกว่านี้ใช่ไหม
ให้มันฉีกนี่
one side
เนี่ยได้เลย
อ่าอ่าอ่า
มันซ้ายมันกังวานมันแวบมามันกังวาน
อ่าใช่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 มันขึ้นมา one one side side
อ่า
one one side
แล้ว one กับซ้ายเนี่ยมันอันเนี้ยตัวหนึ่งนะ one กับซ้ายมันใกล้กันเกินไป
อืมอืม
มันควรต้องเป็น one one นิดเดียว one side
once once อ๋ออ๋ออ๋อโอเค one side one
อ่า one ยิ่งบางยิ่งคือยิ่งบางหมายถึงว่า
ยิ่งยิ่ง
ยิ่งสั้นยิ่งแบบหายไปไวเท่าไหร่
อ่า ไอ้นี่ไอ้ก็ยิ่งไอ้
I ยิ่ง I ยิ่งโดด I ยิ่งเท่
once one one side one side
one side
one one side one side live a, one side live a life of a minute นี่เฮ้ยยังขับ
live live the light live the ก็มันไม่สั้นอ่ะมันต้องกระชับ one side เนี่ยเคพีเค one one one
วะอ๋อ
นิดเดียวเนี่ยแล้วก็มี
อ่า
C หน่อยให้มันฟังเป็นให้มันเป็น once แค่นั้นเอง
once ให้มันรู้ให้มัน once ให้มัน once one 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 side one one side
แล้วอย่าไปกดเลย once once once
once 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 one side ไม่อันนี้โทษจะไม่เปลี่ยนช่องเอ้ยเหมือนเริ่มจับไปแล้วว่า
ก็พี่เลยบอกไงว่าร้องให้มันไอตัวที่ไม่ชัดอ่ะยากกว่าร้องตัวที่ชัด
เออเออเออ
เพราะว่าชัดยังไม่ชัดยังไงแล้วให้มันดูฟังเพราะอ่ะยากกว่า
เออเพราะถ้า
one side
ใช่เพราะว่าถ้าแบบเออเออ get แล้ว โอ้ยแต่ไม่เออยาก <laughs> โอ้
เพราะว่า common sense เราด้วยเนี่ยมันจะพยายามจะชัดตลอด
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าเออมัน
one side คือมันกระทำเนือน repeat ซ้ำอะ one side มันคืออันเดียวกันคู่กันมันคือพอเราร้องช่องหนึ่งช่องเสียงอะ
อืมอืม
ช่องเสียงเดียวกันน่ะมันง่ายไงมันไม่ถูกเปลี่ยนช่องไง
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเกิดวันมันต่างปุ๊บเนี่ยช่องมันยิ่งต่างออกไปอะไรเงี้ย
อืม โอ้แต่มันเขาเรียกอะไรมันพยายามต้องอ๋อใช่เหมือนมันเนี้ยต้องฝึกแยกใช้ช่องอะแยกเสียงให้ออกว่าแบบพอแยกได้ตอนเนี้ยเพลงมันจะผมว่าเพลงมันต้องแบบมันจะกลายเป็นอย่างที่บอกคือ
ใช่ใช่ มันจะคมไง
มันจะคมเอ้ยเรื่องมันคือคมอันนี้คือคมเหรอ
คืองี้คือตอนแรกอ่ะเราเลื่อนเราขับเคลื่อนมันไปด้วย melody line เฉยๆตึงตึงตึงแต่ว่าช่องเสียงมันใช้ช่องเดิม
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
มันเลยกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนแค่ melody line แต่โทนมันไม่เปลี่ยน
มันก็จะดูฟังแบบแข็งแข็งอ่ะ
มันไม่คมอ่ะพูดง่ายๆมันเหมือนเราระบายเสียงออกไปแต่เราไม่ตัดขอบอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ อ่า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 
การตัดขอบคือการเปลี่ยนช่องอ่ะ เพราะว่าช่องแต่ละช่องในร่างกายเราเวลามันเปล่งอ่ะ
อ่า
มันจะคม มันจะคมต่อเมโลดี้ที่บางจุดที่มันต่างกัน
อืม แล้วพอมันคมมันจะทำให้มันมี dynamic ด้วยไหมช่วยแบบส่วนหนึ่งปะเกี่ยว
มันคมก็ชัดมันก็มี dynamic อยู่แล้วมัน dynamic คือมันต่างไง
อ่า อ่าอ่า
เบาคือเบา
อืมอืม
ชัดคือชัดมันคือการคมมันคือการไฮไลท์อ่ะพี่มองว่าเหมือนกันตัดขอบอ่ะ
อ่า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 ไฮอ่าอ่าอ่า ไฮไลท์อ๋อเหมือนมัน
ตัดขอบ
อ่าอ่า
ตัวอักษรให้มันลอยขึ้นมาอะไรเงี้ยลักษณะนั้นนะ
อ่าอ่า one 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 โอ้ยเออไอแค่ไอ one นี่ยากอะนะ one one once One side one side one side one side อย่างเงี้ยได้ปะ one one side ไม่ได้
One I มันยังเป็นอันเดียวกันมันยังอันเดียว one side one side แต่ถ้าพี่
one side
เออเนี่ย
อ่า
เริ่มไป
one side one one side
one side
one side one one side ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ยังไม่ฉีกเอ้ยแต่พอแบบพอมันเริ่มพอมันทำได้เนี่ยมันจะเริ่มจับไปแล้วว่าตรงไหนแต่แบบ มันต้องเขาเรียกว่ามัน ต้องฝึกเอื้ออะเอื้ออะให้ได้อะใช่ไหมมันจะเป็นเสียงมันจะเป็นอื้ออะเลยอะผมรู้สึกว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนช่องร้อง แล้วเราจะเรารู้สึกเราต้องพยายามเยอะมันจะเหนื่อยเพราะมันต้องคอยเปลี่ยน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ช่องอยู่ตลอด
ว่าโอ้พอไอ้แค่ไอ้ one side เนี่ยแค่ มัน <laughs> ฝึกเปลี่ยนแค่ไอ้แค่คำ one side นี่ก็ยากอะไรจริงๆนะเหนื่อยนะจริง
อืม
ว่า one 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 side one side ซ้ายอย่างเงี้ยซ้ายก็คือจมูกซ้าย one one side ไม่เนี่ยยังไม่เปลี่ยน
อ่า
ไอ้จับได้แล้วว่าไม่เปลี่ยน one one side one side one side live the life one ไอ้ มันจะกลับมาข้างล่างอ่ะผมรู้สึกได้
ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่ามันจะกลับมาข้างล่างเรื่อยๆเลย
อาจจะพูดง่ายๆคือ
อืมอืม
เราอาจจะยังไม่ต้องเน้นเพราะมากเท่าไหร่
อืมอืม
เน้นให้มันต่างกัน
ไอ้ให้มันต่าง
อย่างเช่นแบบ one side อย่างงี้ไปเลยก็ได้
อ่ะ one side
เอ้ยไม่ได้
ไม่
อันแรกให้มันต่ำเนี่ย one
one one side
อ่า
one side live a life
อ่าอ่า
life life เนี่ยต้องต่ำไหม life ต้องลงมาช่องข้างล่าง
มันเหมือน I อะมันอันเดียวกันมันเป็นคู่กันไง
อ๋อ one side live the life one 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 side one side live the life of a minute.
I กับ life ใช่เนี่ยฉะนั้นเวลาเหมือนกันเวลาเราโซโล่กีตาร์เหมือนกัน เราก็จะเล่นลูกเดิมซ้ำ
อืมอืม
ตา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 แล้วก็ เมโลดี้เนี่ยก็แต่แต่อ่ะ
อืม
มันจะต้องมีคู่กัน สองประโยคคู่กันอะไรเงี้ย
อืม ตัดตัดแบบว่า one ตัดตัด
ก็เตตาเตตาเตตาเห็นไหมเตตาเตตาคืออันเดียวกัน
อ่า
แล้วเตเตอค่อยมาอะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นประโยค
มันเป็นประโยค
ฉะนั้นพอเราทำคืออย่างนี้คือ melody line แบบเนี้ยมันคือการคือสร้างประโยคอะ
อ่า
พอสร้างประโยคแบบเนี้ยแล้วมันจะทำให้เข้าใจอะพอเข้าใจแล้วมันก็เพราะ
อืมอ่า
สมมติว่าเราเล่นอะสมมติเราเล่นสมมติเราเล่น สมมติเราเล่น สมมติเราต้องการเล่นสามโน้ตเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นถ้าเราเล่น เห็นไหมมันเพราะเห็นไหมเพราะว่ามันเข้าใจมันเริ่มมีคู่
อ่า
อ่ะแต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนร้องมันเหมือนร้องช่องเดียวกัน
มันไม่ต่าง
เห็นไหม ฉะนั้นถ้ามันเป็น เห็นไหม
อ่ากึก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 คือลงอ่ะกึกคือลงอ่ะ
ใช่มันก็คือเปลี่ยนไงก็คือเหมือนกันเหมือนกับที่เราร้องแล้วเปลี่ยนช่องอ่ะเหมือนกัน
เออ อ่าอ่าอ่า ไอเอสุดท้ายก็คือจะเด่นออกมาเลย
เห็นไหม ก็จะเด่นออกมาใช่เพราะว่ามันโทน แต่เนี่ยมันจะแบบเหมือนกันคือช่องร้องเดียวกันก็คือ
อ่าฮะ
เห็นไหมมันคือช่องเดียวกันน่ะ
อ่า เอ้ยแต่ก่อนนะพี่ขออีกนิดนึงไอตรงที่บอกว่ามันรวมกลุ่มอ่ะมันรวมกลุ่มมันคือแบบไอตึกตาใช่ตึกตาตึกตาแล้วก็ตาใช่ไหมอันนี้ไอ
ก็คือก็ one side one side live the life I กับ life คืออันเดียวกันก็คืออันนี้คือ
อ่า
I กับ life ก็คือ
อ่า
one side live the life of the me
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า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 
หรือจะเป็นแบบ
อ่า อ่า
ก็ได้แล้วแต่ อันนี้หมายถึงว่าประโยคเดียวกันแต่คนละเมโลดี้คนละอันนะ
อ่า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 แต่มัน
การตั้งประโยคแบบเดียวกัน
แต่มันเอ้ยแต่ว่าพอถ้ามันผมไอช่วงที่แบบกลับฝึกมาแกะร้องมาเยอะอะแล้วไปโซโล่กีตาร์รู้สึกว่ามันไหลขึ้นอะมัน
ใช่แน่นอนเพราะว่าเราเอาแบบรูปแบบวางลงอะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็จะใช้ common sense ในของมนุษย์ทั่วไปเล่นแล้วเราก็ใช้แค่กล้ามเนื้อที่เราก้าวได้อะไรได้เหมือนกับปกติ
อ่า อ่าเหมือนเราพูดเลยมันจะกลายเป็นเหมือนเราพูดเลย
อ่า ใช่ใช่มันก็จะดูมันก็จะแล้วแต่สถานการณ์นะความมันเนี่ย